สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสนะครับได้ชมคลิปซึ่งเดี๋ยวจะผมส่งตามลงไปนะครับเป็นเรื่องของนักวิชาการแล้วก็คุณหมอนะครับออกมาพูดถึงเรื่อง กรดไขมันจำเป็นเป็นอาหารหลักของเรานะครับที่ชื่อว่าโอเมก้าสามนะครับซึ่งเราเองอาจจะยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วโอเมก้าสามเนี่ยเขาเป็นอาหารหลักที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับชีวิตของทุกๆคนนะครับเพราะว่ากรดไขมันหมวดนี้ก็คืออาหารหลักของเราซึ่งเราไม่ได้ทานเข้าไปนะครับแต่ละวันเราทานไปแต่ไขมันเลวแต่ว่าที่ผมแนะนำนะครับเป็นไขมันดีนะครับไขมันดีจะเข้าไปขับไขมันเลวซึ่งไขมันเลวเป็นต้นเหตุของโรคทั้งปวงในร่างกายของเรานะครับที่ทำให้สุขภาพของเราไม่แข็งแรงเนื่องจากว่าเขาไปอุดอยู่ตามผนังหลอดเลือดนะครับทุกทุกเส้นเลยนะครับเลือดทุกเส้นก็จะมีไขมันพวกนี้ไปอุดอยู่นะครับไปอยู่ในผนังเซลล์เลยแล้วก็ปูดนูนออกมาจนไปปิดทางเดินของกระแสเลือดนะครับหรือว่าจะทำให้เลือดที่มันเหนืดอยู่แล้วเนี่ยเดินทางลำบากก็ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ลำบากนะครับจึงทำให้เกิดโรคทุกโรคตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยแล้วก็เราเองนะครับก็ไปรักษาด้วยการใช้ยานะครับใช้ยามากๆก็ตกมีปัญหาไปที่ตับมีปัญหาไปที่ไตนะครับใช้อาหารเสริมราคาแพงๆซึ่งผมบอกได้เลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นเรื่องซึ่งนะครับนักวิจัยทั่วโลกนะให้ความสำคัญแล้วก็ มีวารสารตีพิมพ์ออกมามากมายมีงานวิจัยมากมายเลยนะครับที่เอามาต่อยอดจากงานวิจัยระดับโลกนะครับเรื่องของโอเมก้าสามจะช่วยสุขภาพได้เมื่อเราสมดุลได้ได้ได้ถูกต้องนะครับ คนไทยก็เอามาต่อยอดโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รพีพันธ์แดงตันกีนะครับได้เอามาต่อยอดในเรื่องของการผลิตออกมานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ถั่วดาวอินคาจากโอเมก้าสามนะครับซึ่งทั่วโลกยอมรับแล้วว่าเขามีปริมาณโอเมก้าสามสูงกว่าโอเมก้าสามจากปลาเพราะฉะนั้นนะครับเข้าไปเขาจะทำงานได้ทันทีในระบบเลือดของเราไปเติมออกซิเจนให้เลือดของเรานะครับแล้วก็ ไปเป็นไขมันดีที่จะไปสร้างเซลล์ไปหุ้มผนังเซลล์ใหม่ของเราไปเก็บไว้ในแกนกลางของสมองนะครับแล้วก็ส่งส่งมานะครับให้เอาไปสร้างเซลล์ใหม่ๆเพราะฉะนั้น เวลาเซลล์เก่าตายไปเนื่องจากความเจ็บไข้ได้ป่วยของเรานะครับหรือว่าปกติแล้วเซลล์เขาก็จะจะจะเสียหายจะเสื่อมไปอย่างนี้ตลอดเวลาก็สร้างเซลล์ใหม่ที่ดีจึงทำให้โรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจ โรคมะเร็งที่เกิดจากความเสื่อมโรค เอ็น ซี ดี ในกลุ่มนี้นะครับที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับโรคความเสื่อมเข่าเสื่อม กระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นเกาต์รูมาตอยด์นะครับดีขึ้นได้ ตามลำดับเลยนะครับเพราะเขาคืออาหารเขาไม่ใช่ยาเขาไม่ใช่อาหารเสริมเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับลองติดตามดูนะครับเรื่องราวของโอเมก้าสามไม่ต้องซื้อสินค้าอะไรจากผมแต่ว่าวันนี้ผมมาแนะนำนะครับเป็นสินค้านี้ครับใช้ง่ายนะครับราคาถูกด้วยสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบวกค่าส่งแค่ห้าสิบบาทไม่ได้กำไรกำไรอะไรแต่ว่าอยากมาแนะนำอยากให้ทุกท่านโดยเฉพาะคนที่ผมรู้จักนะครับแล้วเคยเป็นลูกค้าหรือว่าอะไรก็ตามทีนะครับได้ทดลองสินค้านี้ดูนะครับหนึ่งขวดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบวกค่าส่งห้าสิบบาท ผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยคุณได้เพราะเขาช่วยผมช่วยครอบครัวผมช่วยพี่ๆน้องๆผมมาให้อาการดีขึ้นทุกคนเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้แล้วดีเพราะเขาคืออาหารเขาไม่ใช่ยาเขาไม่ต้องรอให้ ถูกหรือไม่ถูกกับร่างกายของเราแต่เขาทำงานในหน้าที่ของเขานะครับขออย.เป็นยาเป็นอาหารด้วยนะครับแล้วก็ส่งไปขายญี่ปุ่นมาเจ็ดปีแล้วนะครับก่อนที่จะมาขายเมืองไทยนี่ก่อนจะมาทำตลาดนะครับมีงานวิจัยรองรับเยอะแยะไปหมดดู paper ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งคลิปไปยังไงช่วยดูคลิปหน่อยนะครับแล้วก็พิจารณาดูว่าเขามีประโยชน์จริงไหมเรื่องของโอเมก้าสามวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ